เรื่องย่อละคร เจ้าบ่าวกลัวฝน เกิดเรื่องระทึกขวัญที่ผับหรูในงานฉลองวันเกิดของชานนท์เซเลบหนุ่มหล่อเพลย์บอยเจ้าเสน่ห์ เป็นต้นเหตุให้สาวๆทะเลาะตบตีกันบ้าคลั่งเพื่อชิงหัวใจของเขา อยู่ๆมีชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งตามล่าตัวชานนท์เพราะดันไปตีท้ายครัวคนรักมาเฟีย และขัดแย้งเรื่องธุรกิจกันด้วย ชานนท์หนีตายมาเจอถุงแป้งหรือทวินันท์ สาววัยรุ่นสู้ชีวิตฝันอยากเป็นผู้ประกาศข่าว ขณะขับรถมอเตอร์ไซค์กลับจากทำงานพิเศษที่ร้านอาหาร ชานนท์วิ่งตัดหน้ารถเธอก่อนกระโดดขึ้นซ้อนขอร้องให้ถุงแป้งขับพาหนีตายจากชายฉกรรจ์ ถุงแป้งให้ชานนท์ลงที่ปลอดภัย เขาทำนาฬิกาฝังเพชรหล่น ถุงแป้งเก็บได้แต่เอาไปคืนไม่ทัน เมื่อชานนท์กลับถึงบ้านจึงพบว่านาฬิกาเรือนหรูหายไป เขาปักใจว่าถุงแป้งเป็นคนขโมยทันที ด้านถุงแป้งคิดหาทางคืนของให้ชานนท์แต่ต้องทำงานหาเงินรักษานายสุขผู้เป็นพ่อที่ป่วยโรคเส้นเลือดหัวใจตีบด้วย จึงเอาของไปให้ชานนท์ไม่ได้ ลำพังจะปล่อยให้นางปลาผู้เป็นแม่ขายห่อหมกเลี้ยงครอบครัวทางเดียวไม่ไหว แต่ถุงแป้งไม่เคยคิดจะเอานาฬิกาหรูไปขายกินแน่นอน เพราะเธอมีศักดิ์ศรีและซื่อสัตย์ หลังจากช่วยแม่ขายของถุงแป้งยังรับงานอีเวนต์เปิดตัวเสื้อผ้าแบรนด์หรูของแพรพิไลเซเลบสาวสวยดีไซเนอร์ไฟแรงและเป็นผู้หญิงอีกคนที่หลงรักชานนท์ โดยมีชาลิสาคุณแม่หนุ่มชานนท์หนุนหลังว่าที่ลูกสะใภ้สุดพลัง แต่ลูกชายกลับปฏิเสธเพราะฝังใจเจ็บกับความรักเก่าที่โดนสุทธิสาผู้ประกาศข่าวสาวชื่อดังที่คบกันมาตั้งแต่มหาวิทยาลัย อยู่ๆสุทธิสาก็ทิ้งชานนท์ไปแต่งงานกับหนุ่มฝรั่งทั้งที่วางแผนจะแต่งงานกัน รวมกับอดีตที่เจ็บช้ำเมื่อครั้งพ่อทิ้งแม่และครอบครัวไปมีภรรยาใหม่ ทำให้ชานนท์เชื่อว่ารักแท้ไม่มีอยู่จริง เขาไม่คิดผูกมัดหัวใจไว้กับสาวใดอีก ในงานอีเวนต์ชานนท์มาร่วมงานกับชลดาน้องสาวคนสวย ถุงแป้งดีใจรีบจะเอานาฬิกาไปคืนให้เลยวิ่งชนฉากและเวทีล้มครืน งานเปิดตัวเสื้อผ้าของแพรพิไลพังไม่เป็นท่า แพรพิไลโกรธจัดสั่งคนจัดการถุงแป้งเธอหนีไปชนชานนท์เขาคิดว่าเป็นมิจฉาชีพเลยชวนทรงพลเพื่อนเลิฟตามถุงแป้งไปผับแห่งหนึ่ง ชานนท์และทรงพลตะลึง เมื่อเห็นถุงแป้ง แต่งตัวเซ็กซี่ร้องเพลงบนเวที แถมมีลูกค้าหนุ่มๆถูกใจทิปให้เธอมากมาย ชานนท์ดูถูกถุงแป้งที่ใจกล้า ใช้ตัวแลกเงิน ผิดกับทรงพลที่ตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกพบ พอเธอลงจากเวที ชานนท์ปรีเข้าหาเรื่อง ถุงแป้งหมั่นไส้ท้าดวลค็อกเทลกับชานนท์ตัวต่อตัว ใครแพ้ถอดเสื้อผ้าเต้นบนเวที ชานนท์รับคำท้า โดยไม่รู้ว่าเธอดื่มค็อกเทลไร้แอลกอฮอล์ เกมนี้ถุงแป้งคว่ำชานนท์ได้ไม่ยาก เขาจำใจขึ้นเวที เต้นโชว์ซิกแพคตามสัญญา พร้อมจำความแสบซ่าของถุงแป้งขึ้นใจ ชานนท์ไม่ยอมแพ้ รวบตัวถุงแป้งส่งตำรวจ ทั้งที่เพื่อนคอยห้าม เธอยืนยันไม่ได้ขโมย แต่ชานนท์ทำนาฬิกาตกเอง นางปลามาหาลูกสาวที่โรงพักทั้งน้ำตา ชานนท์เสียใจที่เข้าใจเธอผิด และเข้าใจว่าครอบครัวถุงแป้งลำบากแค่ไหน เขาพยายามขอโทษเธอแต่ก็ไม่สำเร็จ กลับถึงบ้าน ชานนท์ก็ต้องปวดหัวกับแผนยั่วสวัสดของแพรพิไลที่ตามตื้อไม่เลิก เพราะคุณแม่ชาลิสาหนุนหลัง ชานนท์ทะเลาะกับแม่บ้านแทบแตก ขอร้องไม่ให้แม่จับคลุมถุงชนอีก ชาลิสาร้องไห้เสียใจ ที่ลูกชายสุดที่รักระเบิดอารมณ์ใส่ ทั้งที่ตนหวังดี ผู้เป็นแม่ เครียด ช็อก เข้า ICU ชานนท์ถึงยอมรับปากแม่ว่าจะแต่งงาน ชาลิสา แพรพิไลและพรรณราย เศรษฐินีถังแตก คุณแม่ขาของแพรพิไลแฮปปี้เวอร์ นึกว่าแผนการจับคู่สำเร็จ ที่ไหนได้ ชานนท์พลิกเกม ขอเลือกเจ้าสาวเอง เขาคิดหาสะใภ้แสบมารับมือกับแม่ไม่ได้ เลยต้องไปขอร้องให้ไม้ตายอย่างถุงแป้งช่วย ทั้งที่ชานนท์ยังเขตขยาดเธอไม่หาย ถุงแป้ง ปฏิเสธแผนเผด็จศึกคุณแม่ของเขาทันที เพราะไม่ชอบขี้หน้าชานนท์ เราต้องช่วยครอบครัว หารายได้พิเศษ หลังเลิกเรียนมหาวิทยาลัยอีก ชีวิตนักศึกษาของถุงแป้ง เต็มไปด้วยความฝันที่จะเป็นผู้ประกาศข่าวสาว แบบพี่สุธิสา ไอดอลคนสวย เช่นเดียวกับเพื่อนซี้สองคน คือแก้วตา เพื่อนสาวคนสนิทกับรักชาติ เพื่อนชายร่วมกวนนิเทศศาสตร์ แต่ถึงถุงแป้งจะห้าว ซ่า แค่ไหน พาที ไฮโซหนุ่มขี้อวดประจำมหาวิทยาลัยก็ยังตามจีบ ด้านแก้วตา เพื่อนสาวคู่ซี้ของถุงแป้ง ถูกสอนรักปักอกเข้าจังๆ เมื่อเธอรีบไปสอบพอๆกับที่ทรงพลรีบไปหาชานนท์ แก้วตาเดินชนประตูร้านดอกไม้ที่ทรงพลเปิดออกมาล้มทั้งยืน แต่เธอไม่โกรธสักนิด เพราะปิ๊งชายหนุ่มตรงหน้า ทรงพลไถ่โทษด้วยการไปส่งแก้วตาที่มหาวิทยาลัย ก่อนไปหาเพื่อนตัวแสบที่บ้าน ตกค่ำชานนท์ส่งพลไปเที่ยวผับที่ถุงแป้งทำงาน เห็นเธอโชว์บนเวทีพอดี ด้านล่างมีแก้วตากับรักชาติ cheer up สุดตัว รักชาติทะเลนทำเป็นมอบดอกไม้ให้เพื่อนสาวทั้งสองสนุกสนาน อยู่ๆ ชานนท์ก็ปรีไปหาถุงแป้งข้างเวที เพื่อขอโทษที่เข้าใจผิดว่าเธอขโมยนาฬิกา แต่ถุงแป้งไม่ไว้ใจ คิดว่าเขามาหาเรื่องเลยทะเลาะกันวุ่นวาย ชานนท์จูบถุงแป้ง เพราะต้องการให้สงบสติอารมณ์ จนเกิดมีเรื่องกับรักชาติ แก้วตาที่เห็นเพื่อนโดนลวนลามกับตา ถุงแป้งกลัวโดนไล่ออกจากงาน หากมีเรื่องกับแขก จึงยุติเรื่องทั้งหมด เธอกลับบ้านด้วยอารมณ์บ่จอย แล้วก็ต้องช็อก เมื่อพ่อถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด่วนด้วยโรคหัวใจกำเริบ งานนี้ถ้าไม่รีบผ่าตัดด่วน เธอต้องเสียพ่อไปตลอดชีวิต แต่ค่าผ่าตัดตั้ง1 ล้านบาท ก็ไม่รู้จะหาที่ไหน ทางชานนท์ก็เครียดหนัก แม่ยื่นคำขาดให้ลูกชาย หาว่าที่ภรรยาให้ได้ ไม่เช่นนั้น เขาต้องแต่งงานกับแพรพิไล ชานนท์แก้เกมแม่ไม่ได้ อยู่ๆ เขาก็นึกถึงถุงแป้งขึ้นมา เหมือนมีแผนบางอย่าง รีบชวนทรงพลไปหาเธอที่ผับกลางดึก แต่ไม่เจอ เพราะถุงแป้งหยุดงานไปเฝ้าพ่อที่ป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาล เพื่อนร่วมงานยังเล่าให้ชานนท์ฟังว่า ถุงแป้งเป็นลูกกตัญญูดูแลครอบครัวอย่างดี และตอนนี้เธอต้องการเงินก้อนโตไปรักษาพ่อ ชานนท์ขอที่อยู่ถุงแป้งจากเพื่อนที่ผับแล้วรีบไปหาเธอทันที เขารู้สึกเป็นห่วงและอยากช่วยเหลือเธอจริงๆ แต่ไม่รู้ว่าแพรพิไลแอบสะกดรอยตาม ชานนท์ยื่นข้อเสนอให้ถุงแป้งเล่นละครเป็นภรรยากำมะลอของเขาแลกกับเงิน1 ล้านบาท ไม่ทันได้คำตอบ แพรพิไลโผล่มาอาละวาดถุงแป้ง แถมประกาศว่าชานนท์คือว่าที่เจ้าบ่าวของตัวเอง ถุงแป้งไม่หวั่น ตอกหน้าแพรพิไลกลับเจ็บแสบ คุณหนูไฮโซ โกรธจัด โยนดอกไม้ที่เตรียมมาให้ชานนท์ทิ้งไป โดนหัวรักชาติ ศึกใหญ่จึงเกิดขึ้น ทรงพลอกหัก เมื่อรู้ว่าชานนท์เพื่อนรัก ให้ถุงแป้งมาเป็นว่าที่เมีย ชานนท์รีบเคลียร์ว่าเขาจ้างถุงแป้งมากันแพรพิไลไม่มีหลงรักหรือเกินเลยเธอแน่นอน ที่สำคัญเขาอยากช่วยเหลือให้เธอมีเงินไปรักษาพ่อ ด้านแพรพิไลกับพรรณรายตามราวีถุงแป้งไม่เลิก ความหยิ่งในศักดิ์ศรีและอยากเอาชนะสองแม่ลูก ถุงแป้งจึงตกลงเป็นภรรยากำมะลอและให้เวลาชานนท์แค่3 เดือน ชานนท์ตกลงให้เงินเธอ1 ล้านบาททันที แต่ถุงแป้งต้องยอมจดทะเบียนสมรสและเข้าไปอยู่ในบ้านเขาด้วย ถุงแป้งหอบเงินไปจ่ายค่าผ่าตัดพ่อ พร้อมบอกความจริงทั้งหมด นางปลาเข้าใจเหตุผลลูกสาว แต่รักชาติกับแก้วตาไม่เห็นด้วย กลัวเพื่อนถูกย่ำยี แต่ชานนท์ให้สัจจะจะไม่ล่วงเกินถุงแป้งต่อหน้านางปลา เธอขอให้ทุกคนเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ จากนั้นก็ขนของเข้าบ้านชานนท์พร้อมทะเบียนสมรส ชาลิสาตกใจที่ลูกชายเอาเด็กเหลือขอที่เคยทะเลาะกันมาเป็นเมีย แม้ชานนท์จะแสดงทะเบียนสมรสให้ดู แต่ชาลิสาก็ไม่รับถุงแป้งเป็นลูกสะใภ้ ไม่มีใครสน แถมทำสวีทกันโชว์คุณแม่ชาลิสาแทบคลั่ง หาวิธีให้ทั้งคู่เลิกกันไวๆ แม้ถุงแป้งจะเป็นสะใภ้เศรษฐี แต่ก็ยังไปทำงานตามความฝัน คือผู้ประกาศข่าวสถานีข่าวของเกริกพล ในตำแหน่งผู้สื่อข่าวอิสระ ลงพื้นที่หาข่าวเอง เธอเรียนรู้ทุกอย่างเพื่อโอกาสในวันข้างหน้า ฝ่ายชานนท์แม้จะมีเมียเป็นตัวเป็นตน แต่ก็ยังไม่เลิกเจ้าชู้ เที่ยวหาความสำราญจากสาวๆได้ทุกวัน ถุงแป้งกลัวแผนหลอกคุณแม่ชาลิสาแตก จำใจลากตัวชานนท์กลับ เขาสัญญากับเธอว่า ชั่วชีวิตนี้ไม่ขอมีความรักให้ใครอีก ถุงแป้งสะเทือนใจและสงสารเขามาก ผิดกับแพรพิไลที่ไล่ล่าชานนท์ไม่เลิก แถมดึงพาทีน้องชายหัวดื้อมาช่วยกำจัดถุงแป้งด้วย พาทีหลงเสน่ห์ถุงแป้งเป็นทุนอยู่แล้ว จึงลั่นวาจาว่า แม้ถุงแป้งจะแต่งงานแล้ว ก็จะแย่งเธอมาให้ได้ แพรพิไลพาพาทีมาบ้านชาลิสา ขณะชานนท์เพลียเพิ่งกลับจากเที่ยวผับ พาทีทำเจ้าชู้กรุ้มกริ่มใส่ถุงแป้งทันทีที่เจอกัน แม้จะเมาแทบไม่เหลือสติ ชานนท์ยังอุตส่าห์แกล้งห่วงก้างถุงแป้ง จนชลดาน้องสาวชานนท์แอบน้อยใจที่ผู้ชายพากันแย่งถุงแป้ง โดยเฉพาะพาทีคนที่ชลดาหลงรัก เพราะเขาเคยช่วยชีวิตเธอจากพวกอันธพาล ชาลิสา ชลดา แพรพิไล เริ่มแผนเผด็จศึกถุงแป้ง ด้วยการให้แจ่ม ป้าสำรวย และโบ เหล่าคนรับใช้ในบ้าน ให้ชี้นิ้วสั่งถุงแป้งทำงานบ้านสารพัด แต่ถุงแป้งทันเกม แกล้งทุกคนกลับยังเจ็บแสบ พวกชาลิสาไม่ย่อท้อ ในเมื่อแกล้งในบ้านไม่สำเร็จ ก็ต้องไปรังแกนอกบ้าน ทว่ามีรักชาติตามปกป้องถุงแป้งจากแผนการร้ายไว้ได้ แพรพิไลให้พาทีตีสนิทถุงแป้ง แต่ถูกทรงพลขายขนมจีบถุงแป้งตัดหน้าอีก เขาทางแพรพิไลใส่คล้ายว่าถุงแป้งหว่านเสน่ห์ผู้ชายรุมล้อมเต็มไปหมด จนชานนท์เข้าใจผิดต่อว่าถุงแป้งโดยไม่รู้ว่ากำลังหึงเธออยู่ แต่เพื่อแผนที่แนบเนียน ชานนท์พาภรรยาเลิฟไปฮันนีมูนที่ทะเล ทรงพล รักชาติ พาที เดินตามไปทำคะแนนกับถุงแป้งเต็มที่ เพราะรู้แล้วว่าเธอเป็นเมียกำมะลอ เป็นชานนท์ที่ทนเห็นหนุ่มๆเอาใจถุงแป้งไม่ได้ คว้าเธอมาจูบต่อหน้าทุกคน ถุงแป้งโกรธที่ชานนท์ไม่รักษาสัญญาว่าจะไม่ล่วงเกิน เธอตบหน้าแล้ววิ่งหนีโดยหอยตำเท้า คุณสามีจึงรีบอุ้มกลับห้องไปทำแผล กลางคืนที่ห้องพักถุงแป้ง พาทีย่องเข้าปล้ำเธอ โชคดีชานนท์ช่วยไว้ได้ทัน พาทีหัวเสีย จัดการถุงแป้งไม่ได้ พี่สาวก็ตำหนิ ชลดายังซ้ำเติมอีก เขาขืนใจเธอด้วยความโกรธ แถมเห็นเป็นเรื่องสนุกไม่คิดรับผิดชอบ ทำชลดาเสียใจ ผิดหวังในตัวพาทีมาก กลับจากทะเล ชานนท์ห้ามพาทีมาเกาะแกะถุงแป้ง พาทียิ่งตามตื้อเธอ จนชานนท์ต้องตามเป็นบอดี้การ์ดให้ แม้แต่เวลาที่ถุงแป้ง ลงพื้นที่ไปทำข่าวแก๊งมอเตอร์ไซค์ซิ่ง จนถูกรังควาน ชานนท์ยังตามไปช่วยเธอจนปลอดภัย ทั้งคู่เริ่มสนิทและเข้าใจกันมากขึ้น ชาลิสาทนไม่ได้ วางแผนขัดความสุขลูกชาย ให้ถุงแป้ง แต่งตัวเฉยๆ ไปงานไฮโซเปิดตัวนิตยสารหัวนอก ดิวัน แก้วตารู้ก่อน รีบเอาชุดเฉมๆของเพื่อนสาว มาให้กอบกุล แม่ที่เป็นช่างตัดเสื้อฝีมือดี ดัดแปลงใหม่ กลายเป็นชุดทันสมัยฟรุ้งฟริ้ง ชานนท์และแขกในงานตะลึง เมื่อเห็นถุงแป้งในชุดเก๋ ชาลิสา แพรพิไลไม่ยอมแพ้ แนะนำถุงแป้ง ให้รู้จักเจ้าของหนังสือชาวต่างชาติ คิดว่าลูกสะใภ้บ้านๆคุยภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่ผิดถนัด ถุงแป้ง speak English คล่องปลอ คุยถูกคอกับเจ้าของหนังสือ จนถูกทาบทามให้เป็นนางแบบขึ้นปกคู่กับชานนท์ด้วย วันถ่ายแบบนิตยสาร ถุงแป้งเขิน โพสท่าคู่รักใกล้ชิดสามี แต่ภาพออกมาน่ารัก จนทำให้หนังสือขายดีเกลี้ยงแผง ทรงพลแปลกใจที่พักนี้ชานนท์ไม่ไปลั้นลากับสาวๆ ติดแต่ถุงแป้ง โดยไม่รู้ว่าชลดา น้องสาว ตั้งครรภ์ด้วยซ้ำ ซึ่งเธอก็ไม่คิดบอกใคร แม้แต่พาทีพ่อของลูก เพราะชลดารู้ว่าเขาไม่มีทางรับผิดชอบ ปล่อยให้ชาลิสา แพรพิไล พาที สนุกกับการกลั่นแกล้งถุงแป้งอย่างเมามัน ถึงขั้นกล่าวหาถุงแป้งว่าขโมยสร้อยเพชร ลามด่าไปถึงบุพการีเธอด้วย ถุงแป้งยอมให้ใครดูถูกพ่อแม่ไม่ได้ เถียงกลับเจ็บแสบ ชานนท์เมื่อเห็นเมียกำลังว่าแม่ตัวเอง พานโกรธไม่ฟังเหตุผล ทั้งที่ถุงแป้งพยายามอธิบาย เธอน้อยใจขนเสื้อผ้ากลับบ้านตัวเอง ต่อมาชานนท์รู้ความจริงว่าถุงแป้งถูกปรักปรำเป็นขโมย เขารีบไปง้อเธอกลับคฤหาสน์หรู แพรพิไล hurt เห็นชานนท์สวีทถุงแป้งอีกครั้ง หนีไปดื่มเหล้าที่ผับจนหมดสติ โชคดี รักชาติจำได้ เลยพาแพรพิไลไปเปิดโรงแรมพัก แล้วเผลอหลับผับข้างๆกัน เมื่อส่างเมา แพรพิไลคิดว่ารักชาติลวนลาม เลยอาละวาดโรงแรมแทบแตก รักชาติแกล้งเอออว่ามีอะไรกันแล้ว เพราะจะกันแพรพิไลจากครอบครัวถุงแป้ง ด้านทรงพลแปลกใจที่มีคนส่งของปริศนามาให้หลายครั้ง พร้อมการลงชื่อถุงแป้งทุกครั้ง เขาตัดสินใจไปถามความจริงจากถุงแป้ง ได้รับคำตอบว่าเป็นผ้าพันคอฝีมือแก้ว ทรงพลประทับใจเซอร์ไพรส์นี้มาก แก้วตารับโดยดีว่าแอบชอบทรงพล แต่ไม่กล้าคิดว่าเขาจะชอบตัวเอง ใกล้3 เดือนตามสัญญาการแต่งงานกับมาลอ ชานนท์ใจหายที่ถุงแป้งต้องกลับไปอยู่บ้าน แต่รักชาติดีใจฉลองหนัก เมาไม่รู้เรื่อง ถูกแม่ไม้พาไปปล้ำ ยังดีแพรพิไลเจอก่อน เลยช่วยรักชาติไว้ได้หวุดหวิด ต่างคนต่างรู้สึกแปลกๆที่ได้ใกล้ชิดกัน พอๆกับคู่ชานนท์และถุงแป้งที่มีความสุขเวลาอยู่ด้วยกัน นาทีสุดท้ายก่อนออกจากบ้านชานนท์ถุงแป้งขอโทษชาลิสาที่ล่วงเกินมาตลอด แต่ไม่ทำให้ชาลิสาเลิกคิดกำจัดลูกสะใภ้หัวดื้อ ถึงกับจ้างคนลักพาตัวถุงแป้ง โดยบังคับให้ชลดา แพรพิไล พาที ร่วมมือโจรหักหลังเอาตัวชาลิสา แพรพิไลชลดา และพาทีไปด้วย ถุงแป้งหายไปได้ไม่นาน ชานนท์ก็รู้หัวใจตัวเองว่ารักเธอเขาแล้ว เขารีบตามไปสารภาพความในใจ ดันเจอทรงพลที่ตั้งใจมาปรับความเข้าใจกับแก้วตา ทั้งคู่เจอรักชาติที่มาหาถุงแป้งด้วย เมื่อทั้งหมดไปบ้านแก้วตา ก็พบว่าถุงแป้งยังไม่กลับมาที่นี่ จู่ๆก็มีโทรศัพท์ลึกลับมาหาชานนท์มันคือโจรที่จับตัวถุงแป้งและทุกคนไป โดยยื่นข้อเสนอแลกตัวประกันทั้งหมดกับเงิน10 ล้านบาท ที่ป่าแห่งหนึ่ง แม้รู้ว่าอันตราย แต่ชานนท์ก็ยังไป ทรงพลกับรักชาติจึงขอตามไปช่วยด้วย หลังจากฟื้นคืนสติมา ตัวประกันก็ถูกมัดอยู่กลางป่าแล้ว ชาลิสาโวยวายหาเรื่องทะเลาะกับทุกคน ถุงแป้งบอกให้ตั้งสติหาวิธีเอาตัวรอด ทุกคนหาทางแก้มัดกำลังจะพากันหนี หัวหน้าโจรเห็นเข้ารัวยิงไล่หลัง พวกถุงแป้งหนีตายกันคนละทิศละทาง มาเจอชานนท์ทรงพลและรักชาติที่ตามมาช่วยพอดี พวกโจรไล่จี้มาติดๆ พาทีเลยไม่พอใจที่ชลดาเป็นตัวถ่วงให้ทุกคนช้า สุดท้ายเธอยอมบอกทุกคนว่ากลัวลูกในท้องเป็นอันตราย พาทีตกใจ พลันโจรโผล่มายิงพาที ชลดาเอาตัวเองบังกระสุนทำให้พาทีซึ้งใจในความรักที่เธอมีต่อเขา พาทีจัดการโจรร้ายแก้แค้นให้ชลดา ส่วนแพรพิไลหนีกระเจิงไปคนเดียว ยังดีที่เจอกับรักชาติกลางป่า เธอดีใจสุดๆ เผลอวิ่งไปกอดเขา ทั้งคู่พากันหนี แต่ก็ไม่พ้นเงื้อมือพวกโจร รักชาติรวบรวมความกล้าบู๊จนพวกมันสลบ แพรพิไลปลื้มที่รักชาติช่วยเธอด้วยความกล้าหาญ อีกด้านหนึ่ง แก้วตาหนีเตลิดมาลำพังจนเจอทรงพล ทั้งสองมีโอกาสสารภาพความในใจต่อกัน ทรงพลและแก้วตาสัญญาจะจับมือเดินด้วยกันตลอดไป ส่วนถุงแป้งก็พาชาลิสาหนีมาทางป่าด้านหนึ่ง ชาลิสาก็ยังไม่ปลื้มลูกสะใภ้กำมะลออยู่ดี สุดท้าย ชานนท์ตามหาจนเจอคนรักและแม่ของเขา ถึงตอนนี้ถุงแป้งไม่คิดปิดบังความจริง เธอเป็นคนบอกชาลิสาว่าที่ผ่านมาเธอกับชานนท์ไม่ได้มีอะไรกัน ทุกอย่างแค่สัญญาการแต่งงานปลอมๆเท่านั้น อยู่ๆหัวหน้าโจรก็โผล่มากราดยิงใส่ ถุงแป้งเอาตัวบังชาลิสาจนตัวเองบาดเจ็บ ด้านชานนท์ก็ต่อสู้กับหัวหน้าโจรจนจับตัวมันได้ ไม่นานเหยื่อทุกคนที่ถูกจับตัวก็มารวมตัวกันพร้อมหน้าตรงที่ชานนท์เจอถุงแป้ง พวกโจรถูกรวบตัวได้หมด ถุงแป้งถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ชานนท์เป็นห่วงเธอมาก และพร้อมจะเคียงข้างถุงแป้งตลอดไป แต่พอพ้นขีดอันตราย เธอกลับไม่ยอมให้ชานนท์เข้าใกล้อีก เพราะไม่อยากให้แม่ของชานนท์มาทำร้าย เขาเจ็บปวดที่ถูกคนรักผลักไส พอๆกับถุงแป้งที่ต้องกัดฟันไล่ผู้ชายที่รักไปไกลๆ แล้วก็เป็นอย่างที่ถุงแป้งกลัว ชาลิสาไม่สำนึกผิดกับการกระทำที่ผ่านมา ทำให้ชานนท์และชลดาเอื้อมระอากับพฤติกรรมคนเป็นแม่เต็มทน ชลดาสำนึกในน้ำใจของถุงแป้ง จึงไปเยี่ยม พร้อมขอบคุณและขอโทษแทนแม่ สองสาวกลายเป็นเพื่อนรักกันในที่สุด ด้านพาทีขอโอกาสแก้ไขข้อผิดพลาดในอดีต และขอดูแลชลดากับลูกเอง ไม่ยากที่ชลดาจะให้โอกาสกับผู้ชายที่เธอรักสักครั้ง แล้วพาทีก็ไปขอโทษชาลิสากับชานนท์ที่ข่มเหงจนชลดาตั้งท้อง เขาพร้อมพาผู้ใหญ่มาสู่ขอและจัดงานแต่งงานให้ถูกต้อง ทรงพลก็ขอแก้วตาแต่งงานเช่นกัน ทุกคนเป็นฝั่งเป็นฝากันหมด ห่วงแต่ถุงแป้งที่ยังโกหกใจตัวเองไม่ยอมรับรักชานนท์ขนาดแพรพิไลจอมเฮี้ยวเอาแต่ใจ ยังโดนรักชาติกำราบหัวใจซะอยู่หมัด รอบกายถุงแป้งกับชานนท์มีแต่คนรักกัน ทำให้เธอทบทวนหัวใจตัวเองอีกครั้ง อะไรๆเริ่มดีขึ้น ชานนท์ตัดสินใจจะขอถุงแป้งแต่งงานอีกครั้ง ทว่า สุธิสา ผู้ประกาศข่าวสาวที่ตอนนี้กลายเป็นม่ายสาวพราวเสน่ห์ไปซะแล้ว เธอเลิกกับสามีฝรั่งแล้วกลับมาทำงานที่เมืองไทยถาวร ถุงแป้งรู้ข่าวตามไปรับไอดอลของเธอที่สนามบิน แต่ก็ต้องอึ้งเมื่อเห็นชานนท์ไปรับสุธิสาคนรักเก่าเช่นกัน ลึกๆ ชานนท์ก็ยังไม่ลืมสุธิสาทำให้เธอสะกิดถ่านไฟเก่าให้มาคุขึ้นมาอีกครั้งได้ไม่ยาก แต่อีกใจชานนท์ก็รักถุงแป้งเข้าไปแล้ว และเธอคือความจริง ชานนท์สับสนเกลียดหัวใจตัวเองเป็นที่สุด เขาเลือกไม่ได้ว่าจะลงเอยกับใคร บวกกับสุธิสาก็เปิดเกมรุกหัวใจชานนท์อย่างรวดเร็ว ผิดกับถุงแป้งที่ตีตัวออกห่างชานนท์อีกครั้ง สุธิสาหวานเสน่ห์จนชานนท์หลงหัวปากหัวปั๊มไม่มีเวลานึกถึงผู้หญิงที่ไหนอีก เข้าทางชาลิสาผู้เป็นแม่ ก็แอบเจรจาให้ถุงแป้งปล่อยชานนท์ซะถ้ารักเขาจริง ไม่งั้นถุงแป้งจะเป็นคนทำให้ครอบครัวชานนท์มีปัญหา เธอเสียใจที่สุดและตั้งใจจะไปจากเขาตลอดชีวิต ทำให้ชานนท์ท้อแท้ที่เอาชนะใจถุงแป้งไม่ได้ เขากลับไปใช้ชีวิตเพลย์บอยควงสาวไม่ซ้ำหน้าเหมือนเดิม หรือว่าเขาจะหมดรักถุงแป้งแล้วจริงๆ รักแท้ต่างชนชั้นระหว่างชานนท์กับถุงแป้ง ต้องจบลงด้วยความไม่เข้าใจ เพราะถูกชาลิสา แม่ผัวไฮโซ จอมบงการยุแยง หรือโดนฤทธิ์มือที่สามอย่างสุธิสา แม่ไม้ส่งเสน่ห์แทรกแซงหัวใจ ชานนท์จะเป็นเจ้าบ่าวกลัวฝนหรือไม่ รอชมเต็มๆเร็วๆนี้ ทางช่อง7สี